เป็นทีมที่แต่งตัวช้างเขาจะหน้าผากนะครับที่สวยงามให้มาก่อนเลยนะครับมาก่อนเลย
ตอนนี้ก็จะเป็นการรับ แขก VIP กัน
แดงโซนอยู่ละ
ลายตองใบนำหน้า
พายทองเงินนะครับพายก้านกล้วยพายมงคลพายสี ทอง พายทองดีพายชัยยาพายแก้วกาบนะครับพายงามพายสีทับพาย
น้องพูนทรัพย์เราจะอยู่ฝั่งนี้กัน
พายทองใบพายทองเงินนะครับไปเลยนะครับเข้าไปเลยนะครับ คุณสายฟ้าคุณท่านอบตดาวท่านช่วยดูด้วยนะครับขึ้นไปเลยนะครับ
ขอให้งานราบรื่นนะคะ
เสร็จแล้วช้างตั้งขบวนไปเลยนะครับเดินไปก่อนเลยนะครับมีชุมชนเลย ญาติโยมถ้าจะมาเอาผ้าไตรขึ้นช้างขบวนก็ที่กองกลางนะครับ ท่านผู้โมทนาบุญแล้วนะครับ พายเงินพายการช่วยพายมงคลไปเลยนะครับเข้าไปเลยครับช้างที่แต่งตัวให้สวยก่อนนะครับ
มีแต่ช้างตัวโตๆกันทั้งนั้นเลยวันนี้
ผู้แต่งตัวเรียบร้อยเชิญครับเข้าไปนะครับ
น้องพูนทรัพย์ตัวเล็กก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ
ผู้ผูกผ้า
ไม่กล้าแย่ตัวใหญ่
เข้าไปเลยนะครับไปเมื่อกี้เดี๋ยวเข้าไปตามที่อ่านรายชื่อก่อนนะตามลำดับที่จะเป็นช้างงานนะครับ
เดี๋ยวจะมี เหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น ช้างเยอะมาก ล้วนแล้วมีแต่ช้างตกงานกัน
แล้วก็พังนวลจันทร์พังน้องเล็กพังดอกเหมยนะครับพังน้องใหม่ พังกันเปล่าพังทองคำนะครับพังน้องนุ่น พังบัวเงินพังพูนทรัพย์ พังแม่ต่ายพังแสงทองพังอรไทยพังจันเพ็ญพังทองเงินพังส้มโอพังจินตลาพังแม่เจี๊ยบพังน้องขวัญพังรองใบพังดอกคูณพังใบปอพังทองดาว
ช้างเราก็ได้ข
พังเชือกนะครับที่ผมอ่านรายชื่อนะครับให้รอรับแขกที่ทางนี้ก่อน
นแขก VIP ด้วยนะคะ
นอกนั้นนะครับที่ไม่มีรายชื่อไม่ต้องตกใจครับท่านได้เข้าก็หมดทุกเชือกเลย
ได้เกียรติมาร่วมงาน
นะครับมีคูปองแจกให้มีค่าอาหารให้นะครับมี
โคตรสง่า
เพราะว่าหลวงพ่ออีกท่านจึงทำโครงการ
โคตรโคตรสูงอะสูงมาก
ช่วยเหลืออาหารช้างด้วยครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ช้างเยอะมาก
ฮะ
บางคนว่าผมไม่ชื่อ
ช้างเยอะมาก
มีครับมีนะครับมีใครมาทุกเชือกนะครับช้างเล็กช้างใหญ่นะ
ทุกตัวล้วนอยากได้แต่ ขนแขกกันทั้งนั้น
ช้างเล็กช้างใหญ่ช้างน้อยเอาลูกขบวนแห่ได้นะครับ ให้ท่านระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับให้ดู ในเรื่องของความปลอดภัยความสวยงามนะครับความปลอดภัยความสวยงามของขบวน นะครับ ต้องเข้ามานะครับต้องห้ามนะครับ
น้องคุณ เราจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ห้ามพลาด
ตัวเล็กๆ
มาแล้วผู้หญิงต้องมาที่วัดป่าเจียง
ให้ตัวใหญ่ๆเขาขึ้นก่อน
เข้าไปเลยนะครับเข้าไปเลยนะครับตาม ไปเดินไป
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองด้วยเด้อช้างเยอะมาก
นะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับผู้ใจบุญทุกท่านเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่านนะครับวันนี้วัดป่าเจียงครับนำช้างนะครับเป็นสารทำบุญที่ท่านได้ ตั้งเพื่องานบุญกุศลนะครับให้กับงานบุญกฐินก็สักเจียงซึ่งแปลความหมายก็คือได้ผูกช้างนะครับหมายถึงว่าได้เรารักษาท่าน นะครับมาต้อนรับท่านนะครับถ้าท่านอยากมีจิตศรัทธาด้วยใจศรัทธาท่านอยากจะช่วยอาจจะมี ผู้สมควร นะครับ อ้าวพี่น้องมีต้นกฐินต้นบุญเนาะมีผ้าไตรบริวารกฐินก็ นำมาที่ช้างได้เลยครับช่วงนี้ ระยะทางแห่นะครับก็จะคือประมาณ2 กิโล
เสร็จสิ้นไปนึกว่าไม่ได้ขน กับเขาซะละ ตัวเล็ก
2 กิโลนี้ไปกลับหรือเปล่า
เดินไปแล้วนะคะ
ก็อยู่ที่ตะวันตกนะครับทางอำเภอสตึกนะครับทางไปอำเภอสตึกทางโค้งนะครับที่ทุ่งนานะครับเข้ามา
สงสารน้อง ก็ได้ คนเดียวกลัวคนอ้วนขึ้น
ใจกลางหมู่บ้านนะครับใจกลางหมู่บ้านเสร็จแล้วก็ ใจกลางหมู่บ้านแล้วก็จะ
สวัสดีค่ะมาพบกับเราในช่องน้องพูนทรัพย์ลัคกี้นะคะ วันนี้มาดู อีกรูปแบบ ของนางกัน จากเมื่อวาน ไปเดินแห่ขบวนกันนะคะ คนพลุกพล่านช้างก็เยอะ ระทึกมากเลยรอลุ้นอยู่ จะเป็นยังไงเนาะยังว่าอยู่ วันนี้มาดูอิริยาบถอีกอย่างของเธอ โถ มีความสุขใหญ่เลย มาพุกในที่ลานกว้างๆนะคะให้เขาเดินเล่น เล่นรอบๆนะ มาฟังเสียงคุณพ่อกัน คุณพ่อเป็นไงมั่ง เมื่อวาน
เหนื่อยครับ เหนื่อยทั้งคนทั้งช้างครับ ตื่นเต้นนิดหน่อย ออกงานแรกครับผม
ระทึกไหมคุณพ่อ
ก็ระทึกอยู่ครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
ช้างเยอะเนาะ
ช้างเยอะครับ มีเสียงประทัด
ยิ่งกว่างานช้างอีก
มีเสียงจุดประทัดอะไรด้วย แทรกซ้อนขึ้นมาครับ กลัวว่าน้องเขาจะตกใจตื่น แต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ผ่านพ้นมาด้วยดีค่ะ
ผ่านพ้นมาด้วยดีครับ
รอลุ้นทั้งคนอยู่บ้านแล้วก็คนอะไรนะ <laughs> นำขบวน โอ้ยระทึกกันมากเลยค่ะ กลัวไม่รอดกัน กลัวเขาตกใจทั้งเพราะว่ามันมีเสียงดังไงคะ เขามีกลองยาวด้วยใช่ไหมคะ มีแบบเสียงมโหรี
มีกลองยาวมี มโหรี
เพราะว่าต้องเปิด ไปตลอด เราก็ไม่รู้นะคะว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไง ไม่เหมือนกับที่เราอยู่ปางช้าง เคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็รู้กิจวัตรประจำวัน แต่อันนี้คือการออกงาน สถานการณ์ข้างหน้าเรายังไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงค่ะ ก็เลยต้องรอลุ้นกัน ข้าวปลาไม่ยอมกินกันเลย <laughs> ระทึกกันนะคะ อันนี้ให้เขาปล่อยให้เขาเดินเล่นตามสบาย แล้วแต่เขาอยากเดิน เขาเดินไปทั่วๆบริเวณนี้ กว้างๆ โชคดีมากเลย ที่ว่าช้างบ้านเราไม่มีตัวไหนที่ไม่ถูกกัน แม่ดีใจมาก ยิ่งไปดูยิ่งโอ้ย ช้างเยอะกลัวแบบว่าช้างไม่ถูกกัน ช้างงาก็เยอะด้วย แต่หนูก็ผ่านพ้น เก่งมากๆ น้องพูนทรัพย์ แม่ละลุ้นอยู่ข้างหน้า ข้างหลังให้อยู่ โอ้ย เห็นช้างแล้วก็ตื่นเต้น มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วย นางอ้วนจัดเวลาเดินก็เหมือนคนอ้วนนะคะ ก็มีแผลแดงๆ ที่ว่าเป็นรอยเชือก เป็นนิดหน่อย ไม่เป็นไรลูก ดีแล้วหนูเก่งมาก เดินกับขบวนแห่เขาได้ อุ๊ยอุ๊ย ถูใหญ่เลย ฝนตกหญ้าเลยชุ่มฉ่ำบ้างนะคะ อันนี้ตัดเกือบหมดแล้วสวนนี้
มาอยู่บนป่าก็มียาให้กินครับ
ปลูกไว้แค่นี้ ใกล้จะหมดแล้วบนนี้ เหลือแค่นี้ค่ะแล้วเวิ้งนี้ แล้วก็เหลืออีกในสวนบ้านเรา อันนั้นน่าจะได้ถึงเดือนไม่พอหญ้าตรงนี้ ต้นมันก็บางๆอ่ะ ต้นมันไม่ได้หนา
ต้นไม่หนาครับ มันไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่
ก็เอาหญ้าไปให้น้องก่อนนะคะ มันก็จะเป็นกอไผ่ สูงแล้ว บริเวณนี้ก็ค่อยๆปลูกไปอีกนะคะเนี่ย ดินบ้านเรามันไม่ค่อยแบบชุ่มชื่น ปลูกปั๊บมันได้แค่ตอแรก แล้วทีนี้ต้นมันก็เลยแบบว่าเกิดแบบบางๆ หน้าแล้งยิ่งต้นตายหมด ต้องปลูกใหม่อีก พ่อเอายาให้น้องแล้ว รวมถึงคุณพ่อด้วยค่ะ ที่ไม่ได้ไปส่ง
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณปูเป้ด้วยนะคะ ที่ไม่ค่อยมีเวลาได้ยืนคุยกันพอสมควรน่ะ ช้างเยอะคนก็เยอะ ต้องขอบคุณด้วยค่ะ ถ้ามีโอกาสได้มาสุรินทร์อีกก็แวะมาหาน้องได้อีกนะคะ
อากาศดีครับไม่ร้อน
วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ อากาศกำลังดี อยู่นี่นะ ตอนเย็นเดี๋ยวจะมารับ ให้หนีในเมือง มาอยู่ในป่าก่อนวันนี้ เหนื่อยจริงๆ <laughs> เห็นแล้วยังสงสารเลยค่ะ รับงานส่งงาน เดินไกลด้วย ช้างก็เยอะระทึกมากเมื่อวาน สุดยอด แต่หนูก็ผ่านพ้นมาได้นะลูก คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง เดินทางปลอดภัยมาตลอด ต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ให้น้อง ผ่านพ้นงานเมื่อวานมาได้อย่างปลอดภัย ช้างเยอะจริงๆ